สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ทุกคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง วันนี้พาลุงคำแหล่แล้วก็น้องมอสมาขางแยงพี่น้อง บ้านเขยหล่าสิเอิ้นขางแยงเนาะ หรือว่าลัดปลานั่นแหละ
อันนี้ไหน
ฝนตก สิพา
มันเซาแล้วฝนกับว่าลุงเอ้ย
น้องมอสนี่บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น แม่น มีแต่น้ำแก่งน่ะ เขาไปตึกสะดุ้งเอาโลด
แต่บ้านเขยหล่าเพิ่นบ่ได้ตกสะดุ้ง ที่นี่ก็ตกเนาะ
แม่น อยู่พี้นะ น้ำแก่งเขาเต็มแถวห้วยนะ
แม่น คนน่ะ ตกสะดุ้ง
บางคนก็
นะ คันน้ำมากแล้วมีแต่นี่แหละ ลัดแนวนี้เลย
ได้ปลาตัวใหญ่อยู่ซะ
ได้ ปลาค่อส่ำแขนส่ำขานี่
เขาน่ะบ่ตก
เวลาฝนตกเลยน้ำมันจะแห้งเลยแถวห้วยแถวฮ่องน้อยนะ
แม่น
ปลาตัวใหญ่มันสิคลานลงเนาะ ส่วนหลายนะ คันตอนน้ำมาแรกๆ มา
บ่ได้ว่า
มีแต่ปลาน้อย
ตึกสะดุ้งผัดได้ปลา จักปลาหยังตัวใหญ่ๆ ส่ำตัวเกือบส่ำหมอนนั่นเด้
เออ พวกปลาในพู้นแหละ ปลาเพี้ยพู้นแหละ คันนั้นน่ะ
ปลาสิลงเต็ม มันเต็มอันหยังก็สะดุ้งเขาเจ้า ปีกายนี่
มันก็สิยกขึ้นบ่
ขึ้น เขาลงไป ยกบ่ขึ้น ลงไปงมเอา ลงไปขุบเอา ไปกอดเอา อุ้มขึ้นมา
มันตัวใหญ่เนาะ
เออ ตัวส่ำหมอนนี่ ไข่มันยังคนหลายเลย
สะดุ้งบ่ขึ้น ย่อบ่ขึ้น
แต่เดี๋ยวนี้สิบ่ปานใดดอก ว่ามันบ่มีอัน บ่มีหัวอันประธานเนาะ
แม่นนะ เขาเจ้าบ่ได้ขันว่ามันฮั่วบ่
มันแตกมันมุ่นอยู่ที่นั่นเลย
ปีนี้ได
เออ
ฟังน้ำมา
น้ำมันก็แก่งเลย ห้วยโมงปีนี้น้ำบ่ได้แก่งเลย มันบ่มีอัน
ชลประทานบ่ขาด มันแก่งแต่โดนแล้ว
เออ คันน้ำมันแก่งน่ะ คันพายประธานบ่ขาดน่ะ น้ำบ่แก่งบ่
ถ้าพายประธานขาดนั่น น้ำมันบ่แก่ง
บ่แก่งแล้วมันไหลสะดวก
เออ
คันห้วยปลาแดกนี่ยังว่ามันฮ่องน้อยเนาะ มันก็แก่งนะ มันฮ่องเนาะ
ไหลสะ
มันเป็นฮ่องได้จังได๋วะเนาะ เฮาละงง
ฝนมาเนี่ย ฝนมาอะ ลงมานี่ก็ เอ้ย บ่เฮิงเนี่ย
มันก็เป็นฮ่องเนาะ
น่ะ ฝนตกก็เป็น
จังซั่นบ่ คืออยู่บ่ ยก
บ่ได้พี่น้อง เบิ่งลุ้นไปนำกัน
เป็นชั่วโมงแล้วตอนนี้ลงมา
ยังบ่ทันได้จักโต
แม่น
ตามความจริงเลยพี่น้อง เป็นชั่วโมงแล้วยังบ่ได้จักโต
ลองยกขึ้น
มาหา บ่แม่นมาเอาเนาะ
ต้องมาหา อ๋อ
มาหา บ่ได้มาเอา เฮาก็บ่ฮู้มันสิได้หรือบ่ได้
แต่ตอนนี้ยกสองเทื่อสามเทื่อแล้วบ่รู้ มีแต่ใบตอง
ยกอยู่บ่หรือแนวใด
แล้วแต่
ผมฮู้อยู่ว่ายกก็บ่มีเนาะ
<laughs>
แต่ยกเบิ่ง ยกมันพอโคโลอยู่ สิว่าแนวใด
อิหยังโคโลบัดนี้ ใบตองโคโล
ปลาซิว ปลาซิวก็บ่มี
ขึ้นเทิงบ่ เป็นอะไรก่อน
ไปเบิ่งอยู่เทิงมันหลาย
ไป
ขึ้นเทิงอีกบ่ลุงเอ้ย
ไปพ้อกันอยู่เทิงพี่น้อง เฮ้ย บ้าน
<laughs> <laughs>
มันบ่
เอาไปขังปลาบ่ได้บ่ลุงเอ้ยสิมาสอนเอาบัดนี้
เป็นปลาเลย มีแก้วได้ตัวนี้
ลองสอนมันก่อนพี่น้อง
บาทหนึ่ง
เมื่อมันใช้วิธีลัดก็เห็นปลา
โอ้
ก็ต้องใช้วิธีหาโดยการสอน
มาสอนปลาตอนฝนตกลิ้นบ่ลุงเอ้ย
นั่นอันโตเต้
เฮ้อถือบ่ถือบ่
อันโต
โอ้ยกุ้งกุ้งกุ้ง
ปลาตัว
มันกำลังสิลง กุ้งกุ้งใช่ไหม
อันเดียวถือปลา
กุ้ง
ใช่
กุ้งมา
ปลาตกกุ้ง
เอายุ
เอาเนี่ยเนาะ
เอาบ่พอสิกิน
ง่อยเอาเมื่อแล้วเปล่า
มันสิพอได้หลายอยู่บ่ไอ้แหละ
ว่าคันสอนร้านก็ได้ร้ายนะ
ได้ ปลาปลาบ่เอาไม่ได้เนาะ มีแต่กุ้งตัวใหญ่
กุ้งตัวใหญ่ๆบ่ลุงเอ้ย
โอ้ยจะหาต่อนะคะแนนนี่
หาสอนเอาเนาะ
ตัวใหญ่เลย
ปลาตัวกุ้ง กุ้งปลาซิวบ่ลุงเอ้ยพุ่นน่ะมีตัวใหญ่ๆกุ้ง ไปปล่อยน้ำไอ้เพชรเราว่าสินั่นน่ะเราคือบ่เฮ็ดเนาะ
อืม อีกมันจะเบิดเลย
ทางเฮาน่ะเจ็บท้องเจ็บท้อง เฮากินส้ม
เนี่ยเขาบอกว่าจะกินเนาะ
แม่น
มันก็เจ็บคือกันนะของกิน
เนี่ยถ้าเขาจะกินนะ
ไม่ไฟลงมา
บาทเดียวขึ้น
เราไปยามมันเนาะ
บาทเดียวกันยังไง
สอนท้ายป่ะมัน
นี่แหละสอนเมืองเก่าอีกก่อน
ของเก่าอีกเลย
โอ้ยสอนบาทเดียวนึง
เออสอน
<laughs> ลงบัตรซองบัดนี้
จับ
ไป
แล้วก็โง่กลับมา
นี่ ไปที่ต้นหญ้ามันอยู่ต้นหญ้า มันไปทางไหน
เป็นไง
อยู่ตรงนี้
มันมีปลาตัวใหญ่อยู่บ่ในนี้นะ
นี่ นี่เขากินมันมีปลามันจะเป็นอะไร
ถือเยอะ
คือแบบคน
โอ้ ยังอันมันคือของกัน
ลูกบีมัน
ลูกบี
ถือคือกัน
ปลาโอ้ยปลาซิว
ถ้ามันเกาะถ้ามันขังเนาะก็มันสิลงแล้วปลาเนาะ
แม่นใช่ไหมเฮาข้างอันเจ้าบ่ได้ดอกไปจักปลานี่ ลองข้างเบิ่งปะ
เอาขังบ่
โอ้ยมันเบิดแต่แหละคำสอนปานนี้นะ
เอาสู่คน
ปลาตัวกุ้งมันตัวใหญ่เลย บ่อยากแบ่งกันลงนำน่ะบ่เนาะ ให้ได้ยิ้มบ่
มอดบ่อยากยืนบ่
เก่งอันนี้
2 บาทได้2โตอยู่บ่
จับปลาขาวก็ได้
นิสัย
น่ะ
ปลา
ปลาหางแดงอีก
อันนี้คือปลาหางแดงอะนะ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
ไปจับอะไรใส่
ไม่ได้นั่นแหละ
ปลาตัวเขยหล่าคือเก่งแต่ว่า
มันเกินเนาะ
จับมาในน้ำเลย
แล้ว จับปลาในน้ำก็ได้ ตกลงเขามาสอนหรือ
เออ
มาสอนหรือ
ถ้ามาสอนเดินมาขันปลา
มาขังปลาหรือมาสอนเอาปลา
มาสอน ขันบ่ได้บ่ลุงเอ้ย
ไปลงน้องใหญ่ได้ป่ะนี่
น้องเฉย
นะ
นี่
น้องลงเลย
สิลงน้องนั่นบ่ลุงเอ้ยบัดนี้ ตอบลุง
มันจะมีนักมันกินโซ่เยอะมันจะเอาเข้าไปกินมา
บ่เคยกินอยู่ในนี่ไปเถอะ
คืออยู่เอ้าเฮาลืมเอากุมา
มันต้องตึงเกิน
เอาเสียงน้ำหัวใช่น่ะ
มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง
น้ำหัว ปลาตะกุ้ง มีตัวใหญ่เนาะกุ้งมีไข่ซ้ำบ่ลุงเอ้ย กุ้งมีไข่ ยังตกแล้วบ่คือมาแดดนะ
ไข่เต็มท้อง ฝนตกแดดเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
แม่นมีตัวใหญ่กับตัวแม่ไข่พร้อม
กันกลางคืนนี่เห็นกระติ
คืนนั้น อยู่ในตะกี้ตอนช่วงเขาไปตึงแห่ตาแดงกับ
กุ้งนี่
กุ้งได้ขนาดตาแดงนะ แถวห้วยโมงเนาะ
งงแถวพาย มันขึ้นตามมัน ปลาดุกไอ้แนมเห็นตา มีแต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ดิกุ้ง
ตอนเขาไปตึงแห่ปีน่ะ
ส่วน2 บาท3บาทแล้วบ่ลุงเอ้ย
ปลากดจะโต
ได้หลายเติบเนาะส่วน2บาท3บาทก็เกือบเต็มคุ
ปลากด 7 โต
<laughs> บักหลายๆเลย
สอนเอาพี่น้อง
สอนเอา
ขางแยงบ่ได้สอนเอาซะ
ยังสิไปขังอยู่นี่
โอ้ย
บ่ไปอัดให้เราบ่
บ่มีจบ
เป็นหยังนาเฮา
<laughs>
มีแต่สิไปสอนเรื่อยๆสอนอยู่ น้องป่าเฮาเล่นน้ำ
สิยังจะไปสอนต่ออยู่บ่เนี่ย
ไปแล้ว
สอนตามไม่น่าจะไป
อ๋อ อ๋อ
จะเรียกก่อนเบิ่ง บ่ได้ขึ้นง่ายๆเด้คันบ่ประมาณ3โมงก็จังขึ้น
ป้ายังเมื่อกี้
ขึ้นแล้วก็ลงเอาโง่ควายลงมาเลี้ยงอีกบ่มีการนั่ง
มันก็ตายอีก
บ่มีใต้ดอกเกิดมาเห็นใต้ๆมันเลี้ยงควายเลี้ยงเนาะไป
<laughs>
ลง
จะเกิดอะไร
ไปอีกบาทนึงเดี๋ยวนี้นะ
พอ ก่อน
พ่อเอาใส่จ้ะ
ไปขึ้นเลย
พอไปสอนใช้บ่เนี่ย
ไปผู้บ่
มันยาวอันนี้
ไป
สิไปต่อ
มันเจ็บ มันยาวจนเจ็บแอว
บ่พาแล้ว
ปลาตัวสอดให้เมื่อกี้นี่บ่ลุงเอ้ย ได้มีแต่ปลาซิวเนาะ
มีแต่ปลาซิวอ้อยต้อย
กุ้งก็บ่มี ไปจังได้กินบัดนี้
กุ้งน้อยก็บ่มี
<laughs> เฮ็ดจะได้กินได้เนาะปลาซิวแกงกิน
แกงไฟไหม้นั่นเลย
คำว่าหมกก็ยังอยู่บ่ลุงในเฮือนนะหมกปลาซิว มื้อเช้านี่ก็กินหมกปลาซิว
มันว่า
คันสิเฮ็ดส้มปลาแปมันก็ยังตัวน้อยโพด
เฮ็ดบ่เป็น
จะเฮ็ดเป็นบ่ลงเลย
มีแต่อีแม่เป็น
สมบ่เป็นเลย
เอาแซ่บ
ข้าวปลาซิวนี่เห็นน่ะ
แต่เอาตัวใหญ่
เออแม่มันบ่
เอาแม่มัน
อันปลาซิวแถวคลองแถวปากคลองช่วง ยามแล้งนะบ่ลุงเอ้ย
เออกระทำโปมือ
เออตัวสับบ่มือบ่มือบ่มือนี่หวานห้าวห้าวเลยเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
นี่ก็ตึกปลาซิวใหญ่ได้น่ะ
แม่น เอามากับมาอ๋อใส่มา ปิ้ง มันตัวใหญ่เด้
แม่
เสียบไม้ใจ
แม่น
อยู่คลองหน่อย
ลงไปอยู่คลองตะกี้น้องมอดก็ตึกแฮเป็นได้บ่ลุงเอ้ยหักข้อมือน่ะบ่ได้จับแฮหลายปีแล้วบ่เป็น
บาท ช่วง
ตะกี้เฮาก็ลงคลองเรื่อยๆได้ลงไปกับเขาอาย ไปตึก
ตึกแหบ่
แฮแถวคลองแถวหยังนี่ไปพังไปใส่เบ็ดเอา
กินข้าวคลองมันละม่วนก็ดอเนาะ
แม่นใส่เบ็ด
อย่างได้ช่วงเราไปตึกปลาขาว
จีกับแป้ง
ปลาขาวถือแหนั่นขาวจนผ่านจนผ่าน
เออแรงคนจอมเซล
ปี ลุงเตี้ยได้ซองของบักวิกก็ได้ซองของเฮาได้ของปลาย
อืม
ลุงกลมก็ได้ของหนึ่งของบักใหญ่
ไปตึกนะ
บักวิกก็ได้เปิดปลาคอสำคัญนี่ อยู่เซยห้าวตึกห้าวเด้
ยังได้เฉยบ่
ได้เซย
อันใส่เบ็ดนี่ก็ได้เด้อพวกปลาหลาดพวกปลาหยังนี่นะ
หลายโพด
ยาวๆพวกตัวเขาว่าปลาเขากินดิบอันนี้ ขึ้นมาแล้วกัดโลด
ปลาหลาดปลาบูกินได้หมด
เออปลาบูแซ่บได้ปลาบูตัวสับปลามือ
ใส่เบ็ดแถวมูลหินแถวหยังนั่นนะ
มาปิ้งเนาะ
ปลาบูแซ่บแต่บ่สินี่
จะอ่อนอะไรบ้างเนี่ย
ตัวใหญ่อีหลี
ซ้ำกุ้งแม่น้ำ
เห็นเขาเจ้าน่ะกัดกิโล <laughs> บ่กล้าเด้อ
ไป
ต่อ
ลงน้องใหญ่บ่บัดนี้ โอเค โอ้มีกุ้งเด้อ
ได้อยู่เอ้ากระปูกระปู
มีกุ้งกระปูบ่เอา
เอ้าเดี๋ยวปลาพร้อมลุงเอ้ย
เอ้ยโอ้ย
ปลาตัวอันนี้ละปลานี่เนาะแทงบ่มีอยากได้
ปลาหมอ
อันนั้นปลาหมอบ่อันนี้เด้
บ่แล้ว
รถแล้ว
หลุด บ้านเฮาเอิ้นปลาลุดแล้ว
ปลาตัวเนี้ยแทงบ่มีอยากได้
เออมันโตน้อยแล้วมันก็ไปไวเด้
นี่ หมื่น หมื่นพร้อม
มันมื่น
นั่นคือของเฮานี่เรียบร้อยเลย แล้วนี่นะ
บ่เหลือบ่
อัน
ตัวตุ่มน่ะบ่เหลือตัวแบนน่ะเออคือ
แม่นตัวแบนนั่น อันนั้นได้
มันว่างจากห้าง
ยากเติบ
ตัวปุ่มน่ะบัดคัก
ตัวปุ่มนะสำหรับแทงปลาคอ
ไปแทงปลาทางหน้าเจ้าก็ได้อยู่บ่ไอ้แหละ
ก็ได้อยู่มันก็บ่หลายมันลึงเด็กน้อยเด็กน้อยไปอยู่คู่มือ
ข้าวมัน
บ่ขาดสาย
ข้าวมัน เอาไปตัว
ให้เขาไปนั่นได้เลย มันเฮาไปเด้เห็นสำแขนปึ๊ด
มันแห่มันลากแล้ว
เงี้ยง เงี้ยงโคมใส่ปึ๊ด เงี้ยงโคมผ่านนี่สิก็ยัง ควันกุ้มไปเลย
เดี๋ยวเขาลงไล่โล
เฮ็ดหน้าหิ้งโลดไอ้แหละ
มันคือเก่านะ เห็ดหนามันสำหรับตัวกลางตัวอยู่ไกล
ฉันคือข่อยตะกี้นี่เฮ็ดหน้าหิ้งเอ้าปลาแถวไหนาหลาย
ได้บ่
ได้ เอายาบักทุนเฮ็ด
มันแข็ง
อืม
แข็ง
ปะ ลงน้อง บาทหนึ่งคันบ่คือกับเมื่อคันคือกับลง ได้บาทไปพี่น้องพ่อกันอยู่น้อง
ไป ปลาตัวลงน้องบ้านเฮาไปลงเลย
บ่อยากอาบบ่มอด
ฮะ
บ่อยากอาบบ่
บ่
ลุงเขาแหล่คือบ่เห็นว่าญาติมาลุงเขาแหล่ มันเลิกอันนี้ลูกเจ้าเห็นอ้าวน่ะ
เห็ดเอา
<laughs>
เอ้ย
ปลาตัวเพียงคอ
มันใครกว่าเนาะยืนในนี้ฮ้อนพี่น้อง
เออ
เดินนี่ใครกว่า ไปขึ้นทางใดเฮา
โอ้ ยาวเลย
ยาวเลยบ่
หรือว่าขึ้น
ไปลาทั้งคุณเด้อพี่น้อง
เวลาทางพุ่นบ่
บางทีมันจะมันจม
ตึกมือนะฮะลงมานี่ก็สอนก็เอื้อยปลาปลาจังได๋เดี๋ยวคือปลาขาวมันเดี๋ยวตำหนา
เออผู้กระโดดนะ
เออ
ปลาขาวปลาตะเพียน สิขึ้นใช้นี่
นี่ก็ได้
นี่บ่ เป็นแต่บ่มีเทะอย่าเพิ่งเปิดวัดยิงมันมีกุ้ง
ขึ้นแล้วปลุงเอ้ย
โอ้กุ้งกุ้งพี่น้อง
ปลาตัวกุ้ง
ตั้งนานอะด
ทั้งกุ้งทั้งซิวบ่ลุงเอ้ย
ี กับลุงทำเหล่ลุงกับน้องมดเฮงกะมัน
จังซั่นบ่
ลงบ่
บ่
ตัวใหญ่นะ
โอ้
<laughs> ปลาตก
กุ้งลายเด้อ
แม่น ฮุบผึกสลดไอ้แหละบ่แล้วก็ไปเลือกคือเก่าฮุบเอาโลด
อันนี้นี่ก็พอแห้ง
มันงามอยู่
ฮุบเอาลงบ่ลงแหละ
ฮุบเอาโลด
ฮุบเอาลงก็ได้ เออมีกุ้งมีกุ้ง มันเตรียมสีลงดิ
อืม
นี่หนาดีไหมป้า
โอ้ย เดี๋ยวจะจับคนอยู่อย่าพอ อยู่เท่านี้ดอก
<laughs>
เอาไปเลี้ยงงูอยู่ปักคุณเลย
โอ้ย ยังเห็นแล้ว
อ้าวมาเลยภาษา
เอ้าง่วงง่วงไปกินข้าวนะ
งัวเขาเอง
อ๋อ
งัวจะเข้าหน้า เออวันนี้เขาก็ลงนี่ไปผู้เลยเนาะเวลายังเกี่ยวอีกเออเกี่ยวขึ้นไปทางนี้ก่อนเนาะ มันกำลังมันอยู่เลิกอยู่ดอกมันยังบ่ยามค่ำ
มัน
เมนูก้อยกุ้งเลยพี่น้องเอ้ยมื้อแรงนี่
ก้อยกุ้งหรือก้อยซิว <laughs> ก้อยรวมเลยบ่
รวมกันเลย เออก้อยรวมแห่งแซ่บเนาะเอาไปขัวนะ ก้อยกุ้งรวมซิวนะลุงกำแลกุ้งเอ้ยไป มันราคากระเดาะน้ำก็เย็นจิจ่วย มืดมือพี่น้องเอ้ยเล่นน้ำนี่
มืดมื้อลิ้นน้ำมื้อนี้
แม่นมือเล่นน้ำ หมดละ
ก็พูด
มักก็นี่
โอ้ยก็ตายโคโลกนี่แหละ
ปลาซิฟ้า
เอาหอยก็ยังมี
มันมีทุกอย่าง
คืออยู่
หอยหน่อยห้าวปัด
โต ก็ปั่นเด็กน้อย
หมอดอกมือหน่วยเดียวไว้ให้มันเกิด พ่อบ่ลุงคนไหนเรื่องเอาอีก
พอ
มันกำลังถือได้
ป้ามีสีเหมือนกันพวกมี
สอนเอาหยัง
อืม
บ่เราเอาขี้ง่อยมันกินอยู่คุมื้อ
<laughs>
ไอ้ขี้อยากได้
นะบัดสิเอาลงเฮียจะขี้งัวนะจ๊ะนะ คำบอกเอาลงให้มันกินให้มันใหญ่นะ
เฮ้ยยาแล้วผมบ่อยากเอา
อืม
สอนอีกนี่มันยังถืออยู่ มีที่กุ้งเอาอีกบาทหนึ่งยังเมื่อ
ฟ้าอยากเมื่อยังอยู่นี่
บอกเลยแม่ชิมยังมากิน
เมื่อสอนอยู่น้องเจ้า
<laughs>
อยากคือยังอยากไปล่องจะน้องคนนะ
อืม
ง่อย ป้าก็สอนปล่อยๆให้เลยตอนไหนกัน
โว้ปล่อยไปที่มันสิใหญ่
โอ้ยใหญ่บ่ใหญ่ก็สอนลองเบิ้งจักเถื่อสองเถื่อ
บ่ได้สอนนั่นข่อย
น้ำมันก็เลิกนี่สอนได้บ่แหละ
นั่นผมหัวอยู่แล้ว
เอาจะไปสอนให้กระตึกเอานะคืออยู่
สอนอีกบาทหนึ่งเมื่อ
เดี๋ยวขอยเมื่อขอยสิบอกเจ้าติ้งว่าไอ้ห้ำแหลมมันมีแต่อยากขึ้นมา
โอ้ยขึ้นก็ขึ้น
บัดกินน่ะบ่มีอยากลุก
บ่ขึ้นก็ขึ้นไปสอนน้องเจ้าบ่แม่นติ
บัดกินน่ะขะมั่มขะมั่มบ่มีอยากลุก
เจ็บเจ็บ
นั่นน่ะส่วนกลางเว้นมันก็ยังถือเนาะ
มันฝนตกปะมันก็เลยถือ
ฝนตกแล้วมันได้
ว่า คันฝนบ่ตกจักเลย
ผู้โสดไปทางป่าอะนะผู้
สอนแล้วนะมึงนึง สอนหาไม่ได้พูด
พากันโคมใหม่โคมโตหลายเติบบ่ลุงเอ้ย
นี่พี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว ขังเอาพร้อมแต่ว่าขังนะบ่มานพี่น้อง
บ่ได้จักโต
แม่นได้แต่สอนเอาอย่างเดียวเลย ได้พอกินพี่น้องเอ้ย ลาเลยพี่น้องขอบใจสุกูสุคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเขยหล่าเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี